บทที่ 5 ทางไหนคือหนทางที่แท้จริงสู่พระเจ้า ผ่านการสละเช่นที่พวกโยคีเชื่อใช่ไหม แล้วสิ่งที่เรียกว่าทุกกิริยาล่ะ การทนทุกข์และการรับใช้คือหนทางสู่พระเจ้าตามที่พวกบำเพ็ญตบะบอกใช่หรือไม่ เราจะพบทางไปสวรรค์ด้วยการเป็นคนดีอย่างที่หลายศาสนาสอนใช่หรือเปล่า หรือว่าเรามีอิสระสามารถทำตามใจปรารถนา ละเมิดหรือเพิกเฉยกฎต่างๆ ไม่ต้องสนใจคำสอนสั่งตามแบบแผนใดๆ ดำดิ่งสู่การปรนเปรอตัวเองและจะพบนิพพานอย่างที่พวกนิวเอจทั้งหลายบอก อันไหนล่ะ ต้องเคร่งครัดศีลธรรม หรือให้ทำตามใจอยาก ทางไหน คุณค่าตามแบบแผนดั้งเดิม หรือสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นใหม่ ตามเส้นทางที่เดินไป อย่างไหนดี บัญญัติ10ประการหรือว่า7ขั้นสู่การบรรลุธรรม เธอต้องการเหลือเกินที่จะเป็นอันใดอันหนึ่งให้ได้ เป็นทั้งหมดไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้สิครับ ผมกำลังถามอยู่นี่ไง ฉันจะตอบแบบที่เธอเข้าใจได้ดีที่สุด แม้จะบอกเธอเดี๋ยวนี้ว่าคำตอบอยู่ภายในตัวเธอ ฉันยังขอพูดกับทุกคนที่ได้ยินถ้อยคำของฉัน และแสวงหาความจริงของฉัน ทุกดวงใจที่ร้องถามอย่างจริงจังว่าทางไหนไปสู่พระเจ้า จะได้รับการเปิดเผย แต่ละคนจะได้รับความจริงจากส่วนลึกของหัวใจ จงมาหาฉันตามเส้นทางของหัวใจ ไม่ใช่ด้วยการเดินทางตามความคิด เธอไม่มีทางพบฉันในความคิด หากอยากรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง เธอต้องออกจากความคิด คำถามของเธอวอนขอคำตอบ และฉันจะไม่หลบเลี่ยงความต้องการอันแรงกล้านี้ของเธอ ฉันจะเริ่มด้วยประโยคที่อาจทำให้เธอตกใจ และอาจคุกคามความรู้สึกของผู้คนจำนวนมาก นั่นคือไม่มีสิ่งที่เรียกว่าบัญญัติ10ประการ อธิบายเพิ่มเติม พระธรรมอพยพ จากคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมบันทึกไว้ว่า พระเจ้าได้ประทานบัญญัติ10ประการแก่โมเสสบนภูเขาซีนาย เพื่อให้โมเสสนำไปบอกแก่ประชาชน มีใจความดังนี้ 1. อย่านมัสการพระเจ้าอื่นต่อหน้าเรา 2. อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมควร 3. วันซาบาโตให้ถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ 4. จงนับถือบิดามารดา 5. อย่าฆ่าคน 6. อย่าร่วงประเวณี 7. อย่าลักทรัพย์ 8. อย่านินทาว่าร้ายผู้อื่น 9. อย่าคิดโลภในประเวณี 10. อย่าคิดโลภในสิ่งของผู้อื่น โอ้พระเจ้า ไม่มีงั้นหรอ ไม่มี ฉันจะบังคับใคร ตัวฉันเองงั้นหรอ ทำไมต้องมีคำสั่งหรือบัญญัติอย่างนั้น อะไรที่ฉันต้องการมันจะไม่เป็นไปตามนั้น แล้วจำเป็นอะไรถึงต้องออกคำสั่งบังคับ และถ้าฉันเป็นคนบัญญัติขึ้น มันจะไม่เป็นไปตามนั้นโดยอัตโนมัติหรือไง เป็นไปได้อย่างไร ที่ฉันต้องการให้สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้จนต้องออกคำสั่ง แล้วนั่งดูมันไม่เป็นไปตามนั้น กษัตริย์ชนิดใดที่ทำเช่นนั้น ผู้ปกครองประเภทไหนถึงทำอย่างนั้น ฉันขอบอกเธอว่า ฉันไม่ใช่ทั้งกษัตริย์และผู้ปกครอง ฉันเป็นเพียงผู้สร้างที่น่าครั่นคร้าม และผู้สร้างจะไม่ปกครองนอกจากจะสร้าง สร้างแล้วก็สร้าง ฉันได้สร้างและอำนวยพรเธอขึ้นตามฉายาลักษณ์ของฉัน และได้ให้สัญญารวมข้อตกลงบางอย่างแก่เธอ ฉันบอกเธอไปแล้วด้วยภาษาง่ายๆ ว่าเธอจะเป็นอย่างไรเมื่อเป็นหนึ่งเดียวกับฉัน เธอก็เป็นเหมือนโมเสสที่เป็นผู้แสวงหาอย่างแรงกล้า โมเสสก็ทำเหมือนที่เธอกำลังทำอยู่ตอนนี้คือ ยืนอยู่ตรงหน้าฉัน อ้อนวอน ร้องขอคำตอบ โอพระเจ้า พระบิดา โมเสสเรียก พระเจ้าแห่งพระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ โปรดลดองค์มาแสดงตน โปรดให้สัญญาณแก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จักได้นำไปแจ้งแก่ประชาชน ด้วยเราจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าเราคือผู้ที่ถูกเลือก และฉันก็แสดงตนต่อโมเสส เหมือนที่แสดงตนต่อเธอตอนนี้ พร้อมสัญญาแห่งสวรรค์อันเป็นคำสัญญาชั่วนิรันดร์ คือข้อตกลงอันเที่ยงแท้แน่นอน ข้าพระองค์จะมั่นใจได้อย่างไร โมเสสถามอย่างเศร้าสร้อย เพราะเราบอกเจ้าเช่นนั้น ฉันตอบ พระเจ้ารับปากเจ้า และการรับปากจากพระเจ้าก็ไม่ใช่คำสั่งหรือบัญญัติ ทว่าคือข้อตกลงซึ่งได้แก่ พันธสัญญา10ประการ เธอจะรู้ว่าเธออยู่บนเส้นทางของพระเจ้า และจะรู้ว่าเธอได้พบพระเจ้า หากมีสัญญาเหล่านี้ ข้อบ่งชี้เหล่านี้ และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในตัวเธอ 1. เธอจะรักพระเจ้าอย่างสุดหัวใจ สุดความคิด สุดจิตวิญญาณ และจะไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากฉัน เธอจะไม่บูชาความรักอย่างมนุษย์ ความสำเร็จเงินทองอำนาจหรือสัญลักษณ์อื่นๆของมัน เธอจะผลัดทิ้งสิ่งเหล่านี้เหมือนเด็กผลัดของเล่น ไม่ใช่เพราะมันไร้ค่า แต่เพราะเธอโตเกินกว่าจะเล่นแล้ว และเธอจะรู้ว่าเธออยู่บนเส้นทางของพระเจ้าก็เพราะ 2. เธอจะไม่ออกพระนามพระเจ้าโดยไม่จำเป็น เธอจะไม่เรียกฉันไปเพื่อล้อเล่น เธอจะเข้าใจพลังอำนาจของความคิดและถ้อยคำ และเธอจะไม่คิดเอ่ยอ้างนามของพระเจ้าด้วยวิธีการอันไม่เหมาะสม เธอจะไม่เอ่ยนามของฉันอย่างไร้สาระ เพราะเธอไม่สามารถทำอย่างนั้น เพราะชื่อของฉัน ฉันคือ I am อันยิ่งใหญ่ ไม่เคยถูกใช้อย่างไร้สาระ กล่าวคือใช้อย่างปราศจากผลลัพธ์ และไม่อาจทำอย่างนั้น เมื่อพบพระเจ้าแล้วเธอจะรู้สิ่งนี้ และฉันจะให้เครื่องบ่งชี้เหล่านี้แก่เธอด้วย 3. เธอจะจดจำที่จะสงวนวันหนึ่งไว้สำหรับฉัน และเรียกว่าวันศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อ เธอจะได้ไม่อยู่ในมายาการของตนยาวนานนัก แต่จะทำให้ตัวเองระลึกได้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร และในไม่ช้าเธอจะเรียกทุกวันว่าซาบาโต อธิบายเพิ่มเติม วันซาบาโต เป็นหนึ่งในพิธีกรรมสำคัญของศาสนายิวยูดาย คือวันที่ 7 ของสัปดาห์ ถือเป็นวันบริสุทธิ์ ไม่มีการทำกิจกรรมใดๆ ให้ใช้เวลาทั้งหมดเพื่อพักผ่อน สวดมนต์ อธิษฐานภาวนา อ่านคัมภีร์ นมัสการและขอบคุณพระเจ้า และจะเรียกทุกโมงยามว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ 4. เธอจะให้เกียรติบิดามารดาของตน เธอจะรู้ว่าตนคือบุตรของพระเจ้า เมื่อเธอให้เกียรติพระบิดาพระมารดาในทุกถ้อยคำ และการกระทำความคิดขณะที่ให้เกียรติต่อพระบิดามารดา และพ่อแม่ของเธอ เพราะพวกเขาให้ชีวิตแก่เธอบนโลกนี้ เธอก็ยังให้เกียรติมนุษย์ทุกคนด้วย 5. เธอจะรู้ว่าเธอได้พบพระเจ้า เมื่อสังเกตว่าเธอจะไม่ฆาตกรรม กล่าวคือ เจตนาฆ่าโดยปราศจากสาเหตุ เพราะเมื่อเธอเข้าใจว่าเธอไม่อาจยุติชีวิตผู้อื่นได้ไม่ว่ากรณีใด ทุกชีวิตเป็นอมตะ เธอจะไม่เลือกสิ้นสุดรูปธรรม ชีวิตใดๆ หรือเปลี่ยนรูปพลังงานชีวิตของใคร ไปสู่รูปแบบอื่น โดยปราศจากเหตุผลอันสูงส่ง การเคารพชีวิตของเธอจะทำให้เธอให้ค่าชีวิตอื่นทุกรูปแบบ ทั้งพืช ต้นไม้และสรรพสัตว์ และจะเข้าไปส่งผลกระทบเพื่อคุณประโยชน์สูงสุดเท่านั้น ต่อไปนี้คือสัญญาณอื่นๆ ที่ฉันส่งมาเพื่อให้รู้ว่าเธออยู่บนหนทางของฉัน 6. เธอจะไม่ทำให้ความบริสุทธิ์แห่งรักมัวหมองด้วยอสัตย์หรือการหลอกลวง เพราะนั่นคือการผิดลูกเมีย ฉันสัญญากับเธอเมื่อเธอพบกับพระเจ้าแล้ว เธอจะไม่ประพฤติผิดในกาม 7. เธอจะไม่ยึดฉวยสิ่งที่ไม่ใช่ของตน ไม่คดโกง ร่วมมือหรือทำร้ายผู้ใด เพื่อให้ได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมา เพราะนั่นคือการลักขโมย ฉันสัญญากับเธอ เมื่อเธอพบกับพระเจ้า เธอจะไม่ขโมย และเธอจะไม่ 8. กล่าวสิ่งใดที่ไม่เป็นความจริง รวมทั้งเป็นพยานเท็จ เธอจะไม่ 9. โลภในคู่ครองของเพื่อนบ้าน เธอจะอยากได้สามีหรือภรรยาของเพื่อนบ้านด้วยเหตุใด ในเมื่อทุกคนเหล่านั้นคือคู่ครองของเธอ 10. เธอจะไม่โลภในทรัพย์สินของเพื่อนบ้าน ทำไมเธอต้องอยากได้ข้าวของของเพื่อนบ้าน ในเมื่อเธอรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นของเธอ และทุกสิ่งทุกอย่างของเธอล้วนเป็นของโลก เธอจะรู้ว่าเธอได้พบทางของพระเจ้าเมื่อเธอเห็นสัญญาณเหล่านี้ เพราะฉันสัญญาว่าไม่มีผู้ใดที่แสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริง จะยังทำสิ่งเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ที่จะคงความประพฤติพวกนี้ไว้ สิ่งเหล่านี้คืออิสรภาพของเธอ ไม่ใช่ข้อห้าม นี่คือพันธสัญญาของฉัน ไม่ใช่กฎบัญญัติ เพราะพระเจ้าจะไม่สั่งห้ามสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น พระเจ้าเพียงบอกบุตรหลานของตนว่า นี่คือวิธีที่เธอจะรู้ว่าเธอกำลังเดินทางกลับบ้าน โมเสสถามอย่างจริงจังว่า ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไร โปรดแสดงสัญญาณแก่ข้าพระองค์ โมเสสถามคำถามเดียวกับเธอตอนนี้ คำถามเดียวกับผู้คนทุกคนทุกแห่ง ถามตั้งแต่กาลเวลาอุบัติขึ้น คำตอบของฉันก็เป็นเช่นนี้ชั่วนิจกาล แต่มันไม่เคยและไม่มีวันเป็นคำสั่งหรือเป็นบัญญัติ เพราะฉันจะออกคำสั่งกับใคร ใครที่ฉันจะลงโทษ ถ้ากฎของฉันถูกละเมิด เพราะทั้งหมดมีเพียงฉัน ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องรักษาบัญญัติ10ประการเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าขึ้นสวรรค์ มีเพียงการรู้ว่าเธออยู่ที่นั่นแล้ว มีเพียงการยอมรับและความเข้าใจถึงสวรรค์ ไม่ใช่การพากเพียรปฏิบัติหรือตะเกียกตะกายเพื่อให้ไปถึง เธอไปยังที่ที่เธออยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้หรอก เพราะการทำอย่างนั้น เธอจะต้องจากที่ที่เธออยู่เสียก่อน เพื่อเป็นการทำลายจุดมุ่งหมายทั้งหมดในการเดินทางลง แต่ที่กลับตาลปัตรคือ คนส่วนใหญ่คิดว่า พวกเขาต้องจากที่ที่ตนอยู่ เพื่อไปให้ถึงที่ที่ตนอยากไป พวกเขาจึงผละจากสวรรค์เพื่อไปสู่สวรรค์โดยผ่านนรก การรู้แจ้งคือการเข้าใจว่าไม่มีที่ที่ต้องไป ไม่มีสิ่งใดที่ต้องทำ และไม่มีใครที่ต้องเป็น เว้นแต่คนที่เธอเป็นอยู่แล้วตอนนี้ สวรรค์ตามที่เธอเรียกไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก Heaven is nowhere ลองเว้นวรรคระหว่าง W กับตัว H ในคำนี้ แล้วเธอจะเห็นว่าสวรรค์อยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ now here ทุกคนพูดอย่างนี้ ทุกคนพูดอย่างนี้ มันทำให้ผมแทบคลั่ง ถ้าสวรรค์คือที่นี่เดี๋ยวนี้ แล้วทำไมผมไม่เห็น ทำไมผมถึงไม่รู้สึกถึงมัน แล้วทำไมโลกถึงยุ่งเหยิงขนาดนี้ ฉันเข้าใจความว้าวุ่นของเธอ มันก็ว้าวุ่น เกือบจะพอๆกันระหว่าง ความพยายามทำความเข้าใจทั้งหมดนี้ กับการพยายามทำให้ใครสักคนเข้าใจ ว้าว เดี๋ยวก่อน นี่ท่านกำลังบอกว่าพระเจ้าก็ว้าวุ่นได้ด้วย แล้วเธอคิดว่าใครเป็นคนสร้างความว้าวุ่นขึ้นมา เธอคิดหรือว่าเธอสามารถมีประสบการณ์บางอย่างที่ฉันไม่อาจมี ฉันขอบอกเธอว่าทุกประสบการณ์ที่เธอมี ฉันก็มี เธอไม่เห็นหรือว่าฉันกำลังมีประสบการณ์ถึงตัวฉันผ่านทางเธออยู่ เธอคิดว่าทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ฉันไม่สามารถรู้จักตนเองได้ถ้าไม่มีเธอ ฉันสร้างเธอขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าฉันคือใคร ฉันคงไม่สลายมายาทั้งหมดที่เธอมีต่อฉัน ลงภายในบทเดียว ฉะนั้นฉันจะบอกเธอว่า ในรูปแบบอันเหนือพ้นของฉัน ซึ่งเธอเรียกว่าพระเจ้านั้น ฉันไม่มีประสบการณ์ถึงความว้าวุ่น วิว คอยยังชั่ว ท่านทำให้ผมกลัวไปตั้งหลายนาที แต่นั่นไม่ใช่เพราะไม่สามารถ แต่เพราะฉันไม่เลือกเท่านั้นเอง เธอก็เลือกแบบเดียวกับฉันได้เหมือนกัน เอาละ จะว้าวุ่นหรือไม่ว้าวุ่น ผมก็ยังสงสัยอยู่ดี ว่ามันเป็นไปได้ยังไง ที่สวรรค์อยู่ที่นี่ โดยที่ผมไม่เห็นมีประสบการณ์ถึงมันเลย เธอไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอไม่รู้ และเธอไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ในสวรรค์ ก็เพราะว่าเธอยังไม่มีประสบการณ์ถึงเข้าใจไหม สำหรับเธอมันคือวงจรอุบาท เพราะเธอไม่อาจยังไม่พบหนทางที่จะมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอไม่รู้ และเธอก็ไม่รู้ถึงสิ่งที่เธอไม่ได้มีประสบการณ์ สิ่งที่การรู้แจ้งเรียกร้องจากเธอก็คือ ให้รู้ถึงสิ่งที่เธอยังไม่ได้มีประสบการณ์ แล้วจึงมีประสบการณ์ถึงมันเสีย การรู้เปิดประตูสู่การมีประสบการณ์ แต่พวกเธอคิดกลับกัน ที่จริง เธอรู้มากกว่าที่เธอมีประสบการณ์มากมาย เพียงแต่เธอไม่รู้ว่าตัวเองรู้ ตัวอย่างเช่น เธอรู้ว่ามีพระเจ้า แต่เธออาจไม่รู้ว่าตัวเองรู้ เธอจึงเฝ้าคอยที่จะมีประสบการณ์ ทั้งที่ตลอดเวลา เธอมีประสบการณ์อยู่ตลอด เธอมีอยู่โดยไม่รู้ว่าตัวเองมี ซึ่งก็เหมือนกับไม่มีนั่นเอง เรากำลังวนไปวนมานะ ใช่ และแทนที่เราจะวนเป็นวงอย่างนี้ เราควรเป็นตัววงกลมเสียเอง ซึ่งใช่ว่าเป็นวังวนอันชั่วร้าย แต่เป็นวัฏจักรอันสูงส่งได้ การละชีวิตทางโลกถือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางจิตวิญญาณหรือเปล่า ใช่ เพราะที่สุดแล้ววิญญาณทุกดวงจะละทุกสิ่งที่ไม่จริง และไม่มีสิ่งใดในชีวิตเธอที่เป็นจริง เว้นแต่สายสัมพันธ์ที่มีต่อฉัน แต่การละชีวิตทางโลกในแง่การปฏิเสธตัวเองนั้นไม่จำเป็น ครูที่แท้ไม่ละทิ้งสิ่งใด ครูเพียงไม่ให้ความสนใจ ดังที่ทำกับสิ่งซึ่งไม่ใช่ประโยชน์อีกต่อไป คนมากมายบอกว่าเธอต้องอยู่เหนือความปรารถนาของตัวเอง แต่ฉันขอบอกว่า เธอแค่ต้องเปลี่ยนมัน อย่างแรกให้ความรู้สึกเหมือนวินัยเข้มงวด อย่างหลังให้ความรู้สึกคล้ายแบบฝึกหัดที่น่าเพลิดเพลิน คนมากมายบอกว่าจะรู้จักพระเจ้าได้นั้น เธอต้องเอาชนะกิเลสตัณหาทางโลกให้ได้ก่อน แต่จริงๆ แค่เข้าใจและยอมรับก็พอแล้ว สิ่งที่เธอต่อต้านจะยังคงอยู่ สิ่งที่เธอเพียงมองดูจะหายไป ผู้แสวงหาทางเอาชนะตัณหาทางโลกอย่างจริงจัง มักมุ่งมั่น จนแทบจะพูดได้ว่า สิ่งนั้นได้กลายเป็นตัณหาหนึ่งของเขา พวกเขามีตัณหาในพระเจ้า มีตัณหาอยากรู้จักพระเจ้า แต่ตัณหาก็คือตัณหา เปลี่ยนเป็นอีกอย่างไม่ได้ ทำให้มันหายไปไหน ฉะนั้นไม่ต้องพิพากษาสิ่งที่เธอรู้สึกมีแรงปรารถนา แค่สังเกตแล้วดูว่ามันมีประโยชน์ต่อเธอหรือไม่ เมื่อวัดจากตัวตนหรือสิ่งที่เธอต้องการเป็น จำไว้ว่าเธอกำลังสร้างสรรค์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง เธอกำลังตัดสินใจว่าตนคือใคร และเป็นอะไรอยู่ทุกขณะ ส่วนใหญ่แล้วเธอตัดสินใจเรื่องพวกนี้ผ่านการเลือกของเธอ ซึ่งเกี่ยวกับว่าใครหรือสิ่งใดที่เธอหลงใหลปรารถนา ผู้ที่เธอบอกว่าอยู่บนเส้นทางของจิตวิญญาณ มักดูเหมือนละกิเลสทางโลก หรือตัณหาของมนุษย์ได้แล้ว แต่ที่เขาทำจริงๆ คือทำความเข้าใจและเห็นความเป็นมายา แล้วหลีกเลี่ยงจากตัณหาที่ไม่เกื้อหนุนตัวเขา ขณะเดียวกันก็รัก มายาการที่ได้มอบสิ่งหนึ่งให้ นั่นคือมอบโอกาส ที่จะมีอิสระอย่างแท้จริง ไฟปรารถนาคือความรักที่จะเปลี่ยนภาวะของการเป็น being ให้กลายเป็นการกระทำ doing มันคือเชื้อให้แก่การสรรสร้าง และการเปลี่ยนแนวคิดให้กลายเป็นประสบการณ์ ไฟปรารถนาคือเพลิงขับเคลื่อนให้เราแสดงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ฉะนั้นจงอย่าปฏิเสธแรงปรารถนา เพราะนั่นเท่ากับการปฏิเสธตัวตนที่แท้จริงของเธอ และตัวตนที่เธอต้องการเป็นด้วย ผู้ละแล้วไม่เคยปฏิเสธแรงปรารถนา ผู้ละแล้วเพียงปฏิเสธการยึดติดผลลัพธ์ แรงปรารถนาคือความรักที่จะทำบางสิ่ง และการกระทำคือการมีประสบการณ์ถึงการดำรงอยู่ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นระหว่างการกระทำ สิ่งใดๆอยู่เสมอนั่นคือความคาดหวัง การมีชีวิตโดยไม่คาดหวัง ไม่จำเป็นต้องได้ผลลัพธ์เฉพาะเจาะจง นั่นละเสรีภาพ นั่นคือความเป็นพระเจ้า ชีวิตฉันเป็นแบบนั้น ท่านไม่ยึดติดผลลัพธ์เลยหรือครับ แน่นอน ความสุขของฉัน อยู่ในขณะการสร้างสรรค์ ไม่ใช่ในผลลัพธ์ การสละละ ไม่ใช่การตัดสินใจที่จะปฏิเสธการกระทำ แต่หมายถึงการตัดสินใจที่จะปฏิเสธ การต้องได้ผลลัพธ์เฉพาะเจาะจง มันต่างกันมหาศาล ท่านจะกรุณาอธิบายได้ไหมว่า ไฟปรารถนาคือความรักที่จะเปลี่ยนสภาวะของการเป็นให้กลายเป็นการกระทำ หมายความว่ายังไง การเป็น being คือภาวะสูงสุดของการดำรงอยู่ มันคือสารัตถะบริสุทธิ์ คือปัจจุบันไร้กาล คือทุกสรรพสิ่งความว่าง เสมอไปไม่เลย ซึ่งเป็นคุณลักษณะของพระเจ้า ภาวะแห่งการเป็นอันบริสุทธิ์ คือภาวะบริสุทธิ์แห่งการเป็นพระเจ้า แต่สำหรับเราแล้วไม่พอหรอกที่จะแค่เป็น เรายังใฝ่หาที่จะมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เราเป็น จึงเป็นเหตุให้ต้องมีคุณลักษณะของพระเจ้าเพิ่มขึ้นอีกอย่าง นั่นคือการกระทำ ตัวอย่างว่าเธอคือ ณแก่นแท้ แห่งตัวตนอันมหัศจรรย์ของเธอ คุณสมบัติของพระเจ้าที่เธอเรียกว่าความรัก นี่คือสัจธรรมของเธอ ทีนี้การเป็นความรักถือเป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความรัก วิญญาณปรารถนาที่จะทำสิ่งที่มันเป็น เพื่อจะรู้จักตัวเองผ่านประสบการณ์ของตัวเอง ดังนั้นมันจะพยายามบรรลุมโนคติสูงสุดของตนผ่านการกระทำ สิ่งที่กระตุ้นให้ทำดังนี้เรียกว่าแรงปรารถนา ฆ่าแรงปรารถนาก็เท่ากับฆ่าพระเจ้าทิ้งด้วย ไฟปรารถนาคือภาวะที่พระเจ้าอยากทักทายว่าหวัดดี แต่เธอเห็นไหมว่าเมื่อพระเจ้าหรือพระเจ้าในตัวเธอได้ทำในสิ่งที่รักดังนั้นแล้ว พระเจ้าก็จะประจักษ์ในตัวเองและไม่ต้องการสิ่งใดอีก ส่วนมนุษย์นั้นตรงกันข้าม พวกเขามักรู้สึกว่าเมื่อลงทุนไปแล้วต้องได้รับกลับคืน หากเรารักใครสักคนก็เป็นเรื่องดี แต่เราควรได้รับการรักตอบด้วย อะไรทำนองนั้น นี่ไม่ใช่แรงปรารถนา นี่คือความคาดหวัง นี่เองคือสาเหตุสำคัญที่สุดที่มนุษย์ไม่มีความสุข นี่คือสิ่งที่แยกมนุษย์ออกจากพระเจ้า ผู้ละแล้ว พยายามยุติการแบ่งแยกนี้ผ่านประสบการณ์ ซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมจากโลกตะวันออกเรียกว่าสมาธิ นั่นคือการเป็นหนึ่งเดียวและการหลอมรวมกับพระเจ้า คือการผสานเข้ากับเบื้องบน ผู้ละแล้วจึงละจากผลลัพธ์ แต่ไม่เคยและไม่มีวันละทิ้งแรงปรารถนา แท้จริงแล้วคุรุอย่างรู้ด้วยซ้ำว่าไฟปรารถนาคือหนทาง มันคือทางแห่งการประจักษ์แจ้งในตน แม้ในทางภาษาโลกก็ยังพูดถูกว่า ถ้าเธอไม่มีไฟกับสิ่งใดเลย เธอก็เหมือนไม่มีชีวิต เมื่อกี้ท่านบอกว่า สิ่งที่เธอต่อต้านจะยังคงอยู่ สิ่งที่เธอเพียงมองดูจะหายไป อธิบายหน่อยได้ไหมครับ เธอไม่อาจต่อต้านสิ่งใดโดยไม่ให้ความจริงแก่มัน การต่อต้านสิ่งใดๆหมายถึงการให้ชีวิตแก่มัน เมื่อเธอต่อต้านพลังงานเธอจะทำให้มันอยู่ที่นั่น ยิ่งเธอต่อต้าน เธอยิ่งทำให้สิ่งนั้นเป็นจริง ไม่ว่าเธอจะต่อต้านอะไร สิ่งที่เธอเปิดตามองดูกลับหายไป นั่นคือมันหยุดก่อภาพลวงตา ถ้าเธอมองดูบางสิ่งอย่างแท้จริง เธอจะมองทะลุมัน ทะลุภาพลวงตาที่ก่อตัวบดบังตัวเธอ จะไม่มีสิ่งใดเหลือนอกจากความจริงสูงสุดตรงหน้าเธอ เมื่อเผชิญความจริงสูงสุดแล้ว มายาเล็กๆของเธอก็ไร้พลังอำนาจ ไม่อาจยึดเธอไว้ในอุ้งมืออ่อนแอของมันได้อีก เธอมองเห็นความจริงแล้ว ความจริงนี้จะปลดปล่อยเธอเป็นอิสระ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้สิ่งที่มองดูหายไปล่ะ เธอควรต้องการอย่างนั้นเสมอนะ เพราะว่าไม่มีสิ่งใดในโลกของความเป็นจริงที่เธอควรยึดถือ แต่ถ้าเธอเลือกมายาการของชีวิตแทนความจริงสูงสุด เธออาจสร้างมันขึ้นใหม่อีกครั้ง แบบเดียวกับที่สร้างครั้งแรก ด้วยวิถีทางนี้สิ่งต่างๆในชีวิตจะเกิดจากเธอเลือกให้เป็นเช่นนั้น และเธอก็จะขจัดสิ่งที่ไม่ต้องการ มีประสบการณ์อีกต่อไปให้พ้นไปจากชีวิต ทว่าอย่าต่อต้านสิ่งใด ถ้าเธอคิดว่าการฝืนต้านจะทำให้มันหายไปจงคิดใหม่ เธอจะยิ่งตอกย้ำให้แน่นหนากว่าเดิม ฉันไม่ได้บอกเธอหรือว่าทุกความคิดมีพลังสร้างสรรค์ แม้กระทั่งความคิดที่ว่าผมไม่ต้องการบางสิ่งหรือครับ ถ้าไม่ต้องการแล้วไปคิดถึงมันทำไม อย่าคิดถึงอีก แต่ถ้าเธอต้องคิดถึง นั่นคือไม่สามารถที่จะไม่คิดถึงมัน ก็อย่าต่อต้าน แต่ให้มองดูตรงๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ยอมรับความจริงนั้นว่าเป็นสิ่งที่เธอสร้างขึ้น แล้วเลือกที่จะเก็บไว้หรือทิ้งไปตามที่เธอปรารถนา เราจะใช้อะไรเป็นตัวกำหนดการเลือก ตัวตนหรือสิ่งที่เธอคิดว่าเธอเป็น และตัวตนหรือสิ่งที่เธอเลือกจะเป็น นี่คือตัวกำหนดทุกการเลือก ทุกสิ่งที่ได้เลือกมาในชีวิต และจะเลือกต่อไปในอนาคต ถ้าอย่างนั้นชีวิตของผู้ละทางโลกจึงเป็นหนทางที่ผิด ไม่ใช่อย่างนั้นคำว่า สละ ละ ให้ความหมายผิด ความจริงคือเธอไม่สามารถละทิ้งสิ่งใด เพราะอะไรที่เธอต่อต้านจะยังคงอยู่ ผู้สละละที่แท้มิได้ทิ้ง เขาเพียงเลือกต่างออกไป นี่คือการเคลื่อนเข้าหาบางสิ่ง ไม่ใช่หนีจากบางสิ่ง เธอไม่อาจหนีจากสิ่งใด เพราะมันจะตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง ดังนั้นจงอย่าต่อต้านสิ่งเย้ายวนใจ เพียงหันไปจากมัน หันมายังฉัน และหันจากสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนฉัน แต่โปรดรู้ว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าหนทางที่ผิด เพราะการเดินทางนี้เธอไม่อาจไปไม่ถึง ที่ที่เธอกำลังไป เป็นเรื่องของความเร็วช้าเท่านั้น เป็นเพียงคำถามว่าเมื่อไรที่เธอจะไปถึง แม้แต่เรื่องนี้ก็เป็นภาพลวงตา เพราะจริงๆแล้วไม่มีคำว่าเมื่อไร เช่น ที่ไม่มีก่อนหรือหลัง มีเพียงเดี๋ยวนี้อันเป็นห้วงเวลาไม่รู้จบแห่งปัจจุบันขณะ ซึ่งเธอกำลังมีประสบการณ์ถึงตัวเอง แล้วจุดหมายคืออะไรครับ ในเมื่อไม่มีทางที่จะไปไม่ถึงที่นั่น ถ้าอย่างนั้นจุดหมายของชีวิตคืออะไร ถ้างั้นทำไมเราถึงต้องวิตกกังวลกับทุกๆเรื่องที่ทำลงไปด้วยล่ะ นั่นไง เธอไม่ควรกังวลไป แต่เธอจะทำได้ดี ถ้าเฝ้าสังเกตสักหน่อย เพียงสังเกตว่าใครหรือตัวตนแบบไหนที่เธอกำลังเป็น กำลังทำและกำลังมี และดูว่ามันเกื้อหนุนเธอหรือเปล่า จุดหมายของชีวิตไม่ใช่เพื่อไปให้ถึงที่ใด แต่คือการสังเกตว่าเธออยู่ตรงนั้นแล้ว เช่นที่เป็นมาตลอด เธออยู่ในห้วงแห่งการสรรสร้างอันบริสุทธิ์ เสมอมาและตลอดไป ดังนั้น จุดหมายของชีวิตก็เพียงเพื่อสร้างสรรค์ว่าเธอเป็นใครและเป็นอะไร
จากนั้นจึงมีประสบการณ์ถึงสิ่งนั้น